สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอ้นนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนละคนค่ะ เรามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร มีลำดับขั้นตอนการคิดอย่างไร นักเรียนอยากเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ การบวกลบคูณหารเศษส่วนละคน เรามีข้อตกลงเกี่ยวกับ ลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งถ้ามีวงเล็บคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ ขั้นที่สองคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่สามบวกหรือลบ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาค่ะ เรามาดูตัวอย่างการบวกลบคูณหารเศษส่วนละคนกันนะคะ ตัวอย่างหาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดลบด้วยเศษสามส่วนแปดวงเล็บปิดหารด้วยเศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับเท่าใด ในคลิปนี้ ครูเลือกวิธีการทำจำนวนคะเป็นเศษเกิน มาสอนเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนจำข้อตกลงได้ไหมคะถ้ามีวงเล็บเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนค่ะ เรามาดูลำดับขั้นการคำนวณวงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ลบด้วยเศษสามส่วนแปดวงเล็บปิดหารด้วยเศษสองส่วนเจ็ด ขั้นแรกเราต้องหาผลลบในวงเล็บก่อนจากนั้นจึงหาผลหารค่ะ วิธีทำ วงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดลบด้วยเศษสามส่วนแปด วงเล็บปิดหารด้วยเศษสองส่วนเจ็ด ครูจะเริ่มหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บเป็นการลบจำนวนคะกับเศษส่วนดังนั้นเราจะต้องเขียนจำนวนคะให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะแล้วจึงหาผลลบ สองเศษหนึ่งส่วนเจ็ด เขียนในรูปเศษเกินได้เศษ สิบห้าส่วนเจ็ดจะได้เท่ากับ วงเล็บเปิดเศษสิบห้าส่วนเจ็ด ลบด้วยเศษ สามส่วนแปดวงเล็บปิด หารด้วยเศษสองส่วนเจ็ด จากนั้นเราจะหาผลลบในวงเล็บ นะคะนั่นคือเศษสิบห้าส่วนเจ็ดลบด้วยเศษสามส่วนแปด โดยเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน คือต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากับ ห้าสิบหก ซึ่งเราจะต้องทำเศษสิบห้าส่วนเจ็ด ให้เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับห้าสิบหกโดยนำแปดมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ลบด้วยเราจะต้องทำเศษสามส่วนแปด ให้เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับห้าสิบหก โดยนำเจ็ดมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เท่ากับวงเล็บเปิดเศษสิบห้าคูณด้วยแปด ส่วนเจ็ดคูณด้วยแปด ลบด้วยเศษสามคูณด้วยเจ็ด ส่วนแปดคูณด้วยเจ็ด วงเล็บปิดหารด้วยเศษสองส่วนเจ็ด เท่ากับวงเล็บเปิด เศษหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนห้าสิบหก ลบด้วยเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้าสิบหก วงเล็บปิด หารด้วยเศษสองส่วนเจ็ด จากนั้นหาผลลบในวงเล็บ เราจะสังเกตได้ว่าตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้วดังนั้นเราจะต้องนำตัวเศษลบตัวเศษ โดยมีตัวส่วนคงเดิมจะได้ตัวเศษคือ หนึ่งร้อยยี่สิบลบด้วยยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนคือ ห้าสิบหกจะได้เศษเก้าสิบเก้าส่วนห้าสิบหก จะได้เท่ากับเศษเก้าสิบเก้าส่วนห้าสิบหก หารด้วยเศษ สองส่วนเจ็ด ต่อไปเป็นการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน นักเรียนจำได้ไหมคะ ทำได้อย่างไร ทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร จะได้เท่ากับเศษ เก้าสิบเก้าส่วนห้าสิบหก คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารเศษสองส่วนเจ็ดก็คือ เศษเจ็ดส่วนสอง นักเรียนสังเกตดูนะคะ เราสามารถนำจำนวนนับใด มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวบ้างคะ นำเจ็ด มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้ นำเจ็ดหารด้วยเจ็ดได้เท่ากับหนึ่งและนำห้าสิบหกหารด้วยเจ็ดได้เท่ากับแปดจะได้เท่ากับเศษเก้าสิบเก้าคูณด้วยหนึ่งและส่วนแปดคูณด้วยสองจะได้เท่ากับเศษเก้าสิบเก้าส่วนสิบหกซึ่งเศษเก้าสิบเก้าส่วนสิบหกเป็นเศษเกินสามารถเขียนในรูปจำนวนคะเท่ากับหกเศษสามส่วนสิบหกตอบหกเศษสามส่วนสิบหกค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างหาผลลัพธ์ของเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิด เท่ากับเท่าใด โจทย์ข้อนี้มีวงเล็บ เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ เรามาดูลำดับขั้นการคำนวณกันนะคะ เศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิด ขั้นแรกเราจะต้องหาผลบวกในวงเล็บก่อน จากนั้นจึงหาผลคูณ วิธีทำเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดสองเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิด ครูจะเริ่มหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บเป็นการบวกจำนวนคะกับเศษส่วน ดังนั้นเราจะต้องเขียนจำนวนคะให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะ แล้วจึงหาผลบวกสองเศษหนึ่งส่วนสามเขียนในรูปเศษเกินได้เศษเจ็ดส่วนสามจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดเศษเจ็ดส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิด จากนั้นเราจะหาผลบวกในวงเล็บก่อนนะคะ นั่นก็คือเศษเจ็ดส่วนสามบวกด้วยเศษสี่ส่วนห้าโดยเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ดังนั้นต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากับสิบห้าซึ่งเราจะต้องทำเศษเจ็ดส่วนสามให้เป็นเศษส่วนใหม่ ที่มีตัวส่วนเท่ากับสิบห้าโดยนำห้ามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนบวกด้วยเราจะต้องทำเศษสี่ส่วนห้าให้เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับสิบห้าโดยนำสามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดเศษเจ็ดคูณด้วยห้าส่วนสามคูณด้วยห้าบวกด้วยเศษสี่คูณด้วยสามส่วนห้าคูณด้วยสามวงเล็บปิดจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยวงเล็บเปิดเศษสามสิบห้าส่วนสิบห้าบวกด้วยเศษสิบสองส่วนสิบห้าวงเล็บปิดจากนั้นหาผลบวกในวงเล็บเราจะสังเกตได้ว่าตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้วนะคะดังนั้นเราจะต้องนำตัวเศษบวกตัวเศษโดยมีตัวส่วนคงเดิมจะได้ตัวเศษสามสิบห้าบวกด้วยสิบสองและตัวส่วนคือสิบห้าจะได้เศษสี่สิบเจ็ดส่วนสิบห้าเท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยเศษสี่สิบเจ็ดส่วนสิบห้านักเรียนสังเกตดูนะคะเราสามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวบ้างคะนำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้นำเก้าหารด้วยสามได้เท่ากับสามและนำสิบห้าหารด้วยสามได้เท่ากับห้าจะได้เท่ากับเศษสามคูณด้วยสี่สิบเจ็ดส่วนสิบสี่คูณด้วยห้าเท่ากับเศษหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบซึ่งเศษหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบเป็นเศษเกินสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคะได้เท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดสิบตอบสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดสิบค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้การบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนละคนแบบมีวงเล็บแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบไม่มีวงเล็บกันบ้างนะคะ ตัวอย่างหาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสามเท่ากับเท่าใด เรามาลองหาผลลัพธ์พร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจำข้อตกลงได้ไหมคะ คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาค่ะ เรามาดูลำดับขั้นการคำนวณ หนึ่ง เศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสาม ขั้นแรกคำนวณจากซ้ายไปขวาโดยเราจะต้องหาผลหารก่อน จากนั้นจึงหาผลคูณ วิธีทำ หนึ่ง เศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสาม โจทย์ข้อนี้มีจำนวนคะ เราจะต้องเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินก่อนนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเขียนหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองในรูปเศษเกินได้เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองจะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองหารด้วยเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสาม เราจะต้องหาผลหารก่อนนะคะ เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารเศษแปดส่วนสิบเอ็ดก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนแปดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสาม นักเรียนสังเกตดูนะคะ เราสามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวบ้างคะ นำสิบเอ็ดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้ นำสิบเอ็ดมาหารด้วยสิบเอ็ดได้เท่ากับหนึ่ง นำยี่สิบสองหารด้วยสิบเอ็ดได้เท่ากับสองจะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าคูณด้วยหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแปดคูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสามจะได้เท่ากับ เศษยี่สิบห้าส่วนสิบหก คูณด้วยเศษสามสิบสองส่วนสี่สิบสาม ต่อไป นักเรียนสังเกตดูนะคะ เราสามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวบ้างคะ นำสิบหก มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้ นำสามสิบสองหารด้วยสิบหกได้เท่ากับสอง นำสิบหกหารด้วยสิบหก ได้เท่ากับหนึ่งจะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าคูณด้วยสองส่วนหนึ่งคูณด้วยสี่สิบสาม เท่ากับเศษห้าสิบส่วนสี่สิบสามซึ่งเศษห้าสิบส่วนสี่สิบสามเป็นเศษเกิน เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคะเท่ากับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่สิบสามตอบหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่สิบสามค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างหาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบคูณด้วยสองเท่ากับเท่าใด โจทย์ข้อนี้นักเรียนสามารถคำนวณจากซ้ายไปขวาได้ไหมคะ คำตอบไม่ได้ค่ะเพราะการคูณอยู่ในลำดับขั้นการคำนวณก่อนการบวกค่ะ ดังนั้น เรามาดูลำดับขั้นการคำนวณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบคูณด้วยสองขั้นแรกเราจะต้องหาผลคูณก่อน จากนั้นจึงหาผลบวกค่ะ วิธีทำหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบคูณด้วยสอง ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินก่อนนั่นก็คือเราจะต้องเขียนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดในรูปเศษเกินได้เศษเก้าส่วนแปด จะได้เท่ากับ เศษเก้าส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบคูณด้วยเศษสองส่วนหนึ่ง เราจะต้องหาผลคูณก่อนนะคะเศษสามส่วนสิบคูณด้วยเศษสองส่วนหนึ่ง นักเรียนสังเกตดูนะคะเราสามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวบ้างคะ นำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ดังนี้ นำสองหารด้วยสองได้เท่ากับหนึ่ง นำสิบหารด้วยสองได้เท่ากับห้าจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนแปดบวกด้วยเศษสามคูณด้วยหนึ่งส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งซึ่งเศษสามคูณด้วยหนึ่งและส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งจะได้เศษสามส่วนห้าจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนแปดบวกด้วยเศษสามส่วนห้านักเรียนสังเกตดูนะคะการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะโดยจะต้องทำเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากับสี่สิบซึ่งจะต้องทำเศษเก้าส่วนแปดให้เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับสี่สิบโดยนำห้ามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนบวกด้วยเราจะต้องทำเศษสามส่วนห้าให้เป็นเศษส่วนใหม่ที่มีตัวส่วนเท่ากับสี่สิบโดยนำแปดมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษเก้าคูณด้วยห้าส่วนแปดคูณด้วยห้าบวกด้วยเศษสามคูณด้วยแปดส่วนห้าคูณด้วยแปดเท่ากับเศษสี่สิบห้าส่วนสี่สิบบวกด้วยเศษยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบเราสังเกตตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้วดังนั้นเราจะต้องนำตัวเศษบวกตัวเศษโดยมีตัวส่วนคงเดิมจะได้ตัวเศษคือสี่สิบห้าบวกด้วยยี่สิบสี่ตัวส่วนคือสี่สิบจะได้เท่ากับเศษหกสิบเก้าส่วนสี่สิบซึ่งเศษหกสิบเก้าส่วนสี่สิบเป็นเศษเกินเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคะจะได้เท่ากับหนึ่งเศษยี่สิบเก้าส่วนสี่สิบตอบหนึ่งเศษยี่สิบเก้าส่วนสี่สิบค่ะเรามาสรุปการบวกลบคูณหารเศษส่วนละคนค่ะข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนมีดังนี้นะคะขั้นที่หนึ่งคำนวณในวงเล็บในกรณีที่โจทย์กำหนดวงเล็บมาให้เราต้องคำนวณก่อนขั้นที่สองคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่สาม บวกหรือลบ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ในคลิปนี้นักเรียนเข้าใจ เรื่องการบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนละคนแล้วนะคะ เรามาทำ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง หน้า ห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบห้า แล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ